เขาไม่อาจซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณได้แล้ว เขาซ่อนความรู้สึกอะไรไว้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก King ถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ อ่อนโยนอ่อนไหวเซนซิทีฟจริงใจ แต่ก็มีความหนักแน่นมีความมั่นคง คนรักความรักจะมีอิทธิพลต่อคุณมากๆ รักเดียวใจเดียวนะคะ รักแล้วก็คือสู้จนถึงที่สุด รักแล้วก็คือมีความหึงความหวง ความหวงแหน ครอบครองนะคะ รู้สึกดีรู้สึกรักจริงใจในขณะเดียวกันก็มีความกลัว กลัวความห่างไกล กลัวการพลัดพราก กลัวการไม่รัก มีความกลัวในความรักในขณะเดียวกันก็มีความทุ่มเทในความรักมากๆในพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ไม่อาจซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณได้แล้วเขาคือใครนะคะ ใครที่ไม่อาจซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณได้แล้ว The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำที่ขึ้นมาแล้วพลังงานสวยมากๆนะคะ มาทั้งอัศวินถือถ้วยการตกหลุมรัก มอบความรักอยู่ในห้วงรัก สองถ้วยก็คือคู่แท้พรหมลิขิต คนที่ศีลเสมอกัน สี่ไม้ก็เป็นการแต่งงานเป็นคู่ครองนะคะ เป็นความรักที่ดีเนาะ แล้วก็ควีนถือไม้มีความจริงจังจริงใจ มีความตั้งใจแน่วแน่มั่นคงมากๆ เอาจริงเอาจังมากๆ แล้วก็เดอะซันเป็นความสุขเป็นความสมหวัง เป็นความชัดเจน เป็นเสียงหัวเราะ เป็นรอยยิ้ม บุคลิกเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความจริงจังมากๆนะคะ มีความโรแมนติกมากๆ รักใครรักจริงด้วยนะคะ มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนพูดเพราะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนที่อบอุ่นจริงใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องคาดเดาถึงความรู้สึกของเขา ถึงการกระทำของเขานะคะ ปกติก็เป็นคนที่ไม่ได้เก็บความรู้สึกอยู่แล้ว รู้สึกยังไงก็แสดงออกมาแบบนั้น แต่ว่าคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะซ่อนไว้ ก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจของเขาที่ตัวคุณเองก็รู้แล้ว เพียงแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากขนาดนี้ อยากสร้างครอบครัวหรือว่าอยากแต่งงานนะคะ อยากมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับคุณมากกว่านี้นั่นเองนะคะ หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจความรักในตอนนี้ดีมากๆ คุณก็รับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้ คุณเองก็รู้สึกดีอยู่แล้วในความรักที่เขาให้นะคะ จนมีความกลัวว่าความรู้สึกดีนี้ ความสุขนี้จะอยู่กับคุณนานไหม คุณถึงหวงแหนไว้ คุณถึงกลัวที่จะสูญเสีย เพราะว่าคุณเองก็เสพติดยึดติดความรู้สึกนี้ ความรักนี้ที่เขาให้กับคุณแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกอะไรที่เขาไม่อาจจะซ่อนต่อคุณได้อีกต่อไปแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะมีความรู้สึกอะไรที่ไม่สามารถจะซ่อนจากคุณได้อีกต่อไปแล้ว จะต้องบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ 5เหรียญนะคะ ความแตกต่าง ความอดทน ความพยายาม ปัญหาทางด้านการเงินนะคะ บางเรื่องราวนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ความเป็นอิสระนะคะ แก้ไขปัญหาอยู่กับปัจจุบัน การรับมือเจ้าของหัวใจนะคะ ทำให้เต็มที่ ทำจนสุดความสามารถนะคะ สิ่งที่ทำ สิ่งที่รับผิดชอบ ภาระหน้าที่นะคะ สิ่งที่ อยู่ใน ความรับผิดชอบของเขานะคะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรค หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ดีมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาไม่อาจซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณได้แล้ว เป็นความกลัวที่มีอยู่ในหัวใจของเขา เป็นสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นั่นเองนะคะ รักมากๆ ห่วงมากๆ คิดถึงมากๆ จริงจังมากๆ แต่ในระหว่างคุณกับเขาบางทีอาจมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจ มีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่าง 5เหรียญนะคะ เป็นความแตกต่าง อาจจะเป็นแตกต่างทางด้านการเงินระหว่างคุณทั้งคู่ ฐานะการเงินของคุณค่อนข้างดี มาทั้งคิงถือเหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญเนาะ แต่ว่าพลังงานของเขามีความจริงใจ มีความหนักแน่น มีความตั้งใจ แต่ว่าการเงินอาจจะไม่ได้มีมากเท่าคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาไม่อาจซ่อนความรู้สึกก็คือความกังวลในใจของเขา ในความแตกต่างที่ เขามีกับคุณนั่นเองนะคะ ในส่วนของความรัก ความจริงจังจริงใจ เขาสามารถพิสูจน์ให้คุณได้เห็น คุณสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เขามีให้ แต่ว่าในส่วนของการเงิน ความมั่นคงในชีวิต เขาอาจจะคิดว่าเขายังไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับคุณนั่นเองนะคะ 5เหรียญเนาะ เป็นความแตกต่างนะคะ อาจจะมีแบบไม่ได้ถึงขั้นว่าจน แต่ก็ไม่ได้รวย ไม่ได้มีเงินเก็บมากนะคะ เดือนชนเดือนก็ได้ แล้วก็ The Fool ความเป็นอิสระนะคะ ยังมีไม่มากนะคะ ยังแบบทำมาหากินอยู่ ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าทำมาหาเก็บก็ได้นะคะ พยายามจะทำ พยายามจะสร้างวันนี้อย่างดีที่สุด ทำงานหนัก ทำงานเยอะ เพื่อให้ ตัวเขา เหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ หรือว่ามีฐานะ ใกล้เคียงกัน อยู่กับคุณคบกับคุณแล้วไม่ทำให้คุณลำบากนั่นเองนะคะ แต่ปัญหาอุปสรรคอะไรก็คือยังมีรอบด้าน เขาจึงไม่สามารถจะซ่อนปัญหาอุปสรรคของเขาหรือว่าปัญหาในส่วนตัวของเขาให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์รู้สึกดีกับคุณรักคุณมากๆ ในขณะเดียวกันไม่ได้อยากจะเอาเปรียบคุณ สิ่งที่เขาไม่อาจจะซ่อนไว้ก็เป็นความกลัวความกังวลที่มีอยู่ในหัวใจของเขา อาจจะเป็นข้อเสียของเขาหากว่าเวลาคบกับเขาคุณอาจจะได้เจอมุมนี้มุมนี้ซึ่งหากว่าไม่ได้บอกกับคุณก่อนก็อาจจะเป็นการเอาเปรียบคุณก็ได้ เขาจึงไม่อาจจะซ่อนความรู้สึกกลัวกังวลนี้ ด้านลบของเขาหรือว่าที่เขาคิดว่าเป็นข้อด้อยของเขา ไว้อีกต่อไปจะต้องเปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะคะ เขามีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสีย มีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยคุณสามารถรับ ทั้งสองด้านของเขาได้ไหมนั่นเอง เพราะตอนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาอยากชัดเจนกับคุณมากๆ เขาจึงอยากบอกให้คุณหรือว่าแสดงให้คุณได้รับรู้ในทุกส่วนของเขาทุกด้านของเขาที่เขาเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องได้พบเจอหรือว่าจะต้องได้เผชิญกับเขาในอนาคตนั่นเอง เขาจึงไม่สามารถจะซ่อนความรู้สึกนี้ ความกลัวนี้ ความกังวลใจนี้กับคุณได้อีกต่อไปนั่นเองนะคะ